ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะ อันนี้ก็เป็นแอบเทียนนะคะ แอบใส่เทียนค่ะ สวัสดีค่ะ มาอยู่กับช่องน้องอำนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องอำนวลก็จะมาสานแอบใส่เทียนกับกระติบข้าวค่ะ ช่วงโควิดไม่มีรายได้อะไรนะคะ ก็เลยต้องสานกระติบข้าวแล้วก็แอบใส่เทียนค่ะ เขาก็มาเก็บนะคะ อันละ 500 จ๊าดเองค่ะ ก็จะพาไปดูวิธีสานนะคะ ว่าสานยังไง สานยากไหมนะคะ ก็จะช่วยกันสานทั้งบ้านเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นไม้ที่เราทำเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้แม่ก็ขุดไม้ค่ะ ไม้ที่ฉีกแล้วก็เอามาแช่น้ำนะคะ เอามาแช่น้ำแล้วก็มาขุดอีกทีค่ะ ให้มันเรียบเรียบนะคะ ให้ผิวมันเรียบเรียบนะคะ เพื่อที่จะสานให้สวยค่ะ ขุดแล้วก็มันก็จะบางๆเองนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะฉีกไม้ค่ะ ฉีกไม้ไว้เสร็จแล้วก็เอาขั้นตอนที่สองก็เอาไม้ไปแช่น้ำนะคะ เอาไปแช่น้ำแล้วก็ ขั้นตอนที่สามก็เอามาขุดค่ะ ขุดเสร็จก็สานได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นไม้ที่ตากไว้ค่ะ ตากไว้แล้วก็เราก็เอามาฉีกนะคะ มาฉีกแล้วก็ไปแช่น้ำ แช่น้ำเสร็จก็เอามาขุด ขุดแล้วก็สานได้เลยค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ ก่อนจะสานเป็นลูกนะคะ เราก็จะมาสานอันนี้ก่อนค่ะ เราสานแบบนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยแยกกันค่ะ แล้วก็จะสานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ให้มันเด้งกันแบบนี้ค่ะ เขาก็จะเรียกว่าลายสองค่ะ เราสานแบบนี้เสร็จเราก็จะมาพับค่ะ พับลง อันนี้มันก็จะเป็นคู่นะคะ นี่เป็น1คู่2คู่3คู่แบบนี้ค่ะ พับนี่ก็เป็นลายสองเหมือนกันค่ะ ยกขึ้น2ข้างล่าง2ยกขึ้น2แบบนี้นะคะ แล้วก็พับขึ้น จะได้แต่ละอันไม่ง่ายค่ะ มันยากมากเลยนะคะ ใช้เวลานานมากค่ะ ตอนนี้ก็สานเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาแยกกันนะคะ จะเอา13คู่ค่ะ เราจะนับคู่แบบไหนนะคะ ก็จะนับเอาที่นี่ค่ะ อันนี้มันอยู่ข้างบน อันนี้มันอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะนับอันนี้1คู่2คู่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13นี่นะคะ แล้วก็ดูตามไม้นี้ค่ะ ที่นี่ค่ะ แล้วเราก็จะมาแยกกันนะคะ อันนี้มันเปียกน้ำก็จะเอาออกยากหน่อยค่ะ เราต้องฉีดน้ำด้วยนะคะ ไม่งั้นไม้มันจะออกค่ะ
ทางหลังไงมาทางนั้น
ทางหลังอ่ะ
<laughs> อยาก
มันเปี้ยนนะว่าอยาก
เสียแล้วนะ
นี่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะเอามาต่อกันค่ะ ต่อกันแล้วค่ะ ก็เอาต่อกันเสร็จแล้วค่ะ ก็จะสานเท่าๆอันนี้นะคะ จะสานเท่ากันค่ะ สานลายสองเองนะคะ
จะได้หนึ่งลูกไอ้สักว่า
อันนี้ก็ยกสองวางสองยกสองวางสองค่ะ มันก็จะเป็นคู่นะคะ ตอนนี้ก็จะมาต่อค่ะ ก็จะฉีดน้ำด้วย
ทำยากมากเลยค่ะ
ตอกให้มันใหญ่นิดนึงนะคะทำยากมากเลยค่ะกว่าจะได้หนึ่งอัน ใช้เวลานานมากค่ะ ตอกเสร็จก็สานได้แล้วค่ะ ต้องตอกเท่ากันนะคะ เราก็จะมาสานค่ะจะสานแบบนี้ไปเรื่อยๆสานไปจน เสร็จนะคะ สานเสร็จแล้วก็ม้วนม้วนก็เสร็จ ม้วนก็เสร็จแล้วค่ะ เราม้วนเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตัดไออันที่เหลือนี่ทิ้งนะคะตัดเสร็จแล้วก็จะไป พับค่ะ อันนี้ก็เป็นแอบเทียนนะคะแอบใส่เทียนค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ
นอนก็แล้ว เออ เออ
อันนี้ยังไม่ได้สานค่ะอันนี้เป็นก้นมันนะคะ อันนี้ก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำแบบนี้กันค่ะ ก็จะมาพับอันนี้นะคะ จะฉีดน้ำให้มันเปียกๆก่อนค่ะ พับเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ ที่นี่เราก็จะพับค่ะ เพราะว่าเราจะเย็บนะคะ
มาทายฉัน ทายดีนะ
พับเสร็จก็ทุบค่ะ ข้างในก็พับเหมือนกันค่ะ ทุบอีกทีหนึ่งนะคะ
ว่าก็มันก็ได้ยินเสียง สารยัง
ที่นี่เราก็จะทุบเหมือนกันค่ะ
ไอ้
ตอนนี้ก็ทุบเสร็จแล้วค่ะ ก็จะมาสาน เท้ามันใส่นะคะ
ตอนนี้ดิ สารอันนี้
สานอันนี้ค่ะ จะสานอันนี้ใส่ตรงนี้ค่ะ
ทำสองอันถึงจะได้หนึ่งอัน
ทำ2อันถึงจะได้1อันนะคะ ไม้อันนี้ก็จะเอา12ไม้ค่ะ ก็จะมาสานแบบนี้นะคะ
เอาไม้ใส่ตรงนี้ตรงนี้
สานเสร็จแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่เสร็จนะคะ
สานรูปดาวไอ้ฉันก็กดไป มันจะเป็นรูปดาว
มันจะเป็นรูปดาวค่ะ อัน นี้ตอนนี้ก็รัดให้มันเข้ากันค่ะ เพื่อให้มันไม่ห่างกันนะคะ เพื่อมันสวยค่ะ ถ้าไม่รัดมันจะไม่เห็น รูปราวแบบนี้นะคะ ก็จะเอาไม้ใส่ข้างๆอีกค่ะ เพื่อให้มันใหญ่มาอีกนิดนึง ใส่6ไม้นะคะ
อันละ10 บาทค่ะ เขามาเก็บอันละ10 บาท
เราจะวัดอันนี้ให้เหลือเท่านี้นะคะ เราก็จะมา ทับให้เท่ากันค่ะ ก็จะเอาเข็ม ปักตรงกลางนะคะ แล้วก็เอามา ปักตรงกลางนี้อีกทีค่ะ จะตัดรอบๆนี้นะคะ จะตัดให้มันเป็นวงกลมค่ะ ตัดตามไม้ ข้างในนี้นะคะ
อะไรครับผม
ตอนนี้เราก็ตัดให้มันเป็นวงกลมแล้วนะคะ ก็จะเอามาใส่ ผาแล้วค่ะ ใส่เสร็จแล้วก็เราจะเย็บนะคะ ได้แล้วค่ะ ข้างในมันก็จะมีที่ พับด้วยนะคะ
ไม่มีอะไรทำ ทำแต่แอบเข้า
ข้างในก็จะพับ ข้างนอกก็จะพับค่ะ เพื่อที่เราจะเย็บนะคะ
อยู่แต่ในบ้าน
นี่ได้แล้วนะคะ น่ารักมากเลยค่ะ ก็จะมาเย็บแล้วค่ะ แม่เป็นคนเย็บนะคะ ยกตรงนา จะเย็บแบบนี้ให้รอบๆนะคะ เย็บ ทั้งหมดเลยค่ะ เย็บเสร็จก็เสร็จแล้วนะคะ เย็บเสร็จก็จะได้หนึ่งลูกค่ะหนึ่งอันนะคะ ได้แล้วหนึ่งลูกนะคะค่ะหนึ่งลูกก็500จานนะคะ500จานเป็นเงินไทยก็10 บาทค่ะ อันละ10 บาทนะคะทำยากมากเลยค่ะ แต่ราคามันถูกนะคะ แอบเทียนก็เหมือนค่ะเหมือนกันค่ะ
เมื่อก่อนแอบละ800เนี่ยตอนนี้โควิดระบาดมันก็ไม่ถึง
เจ็ดเจ็ดก็ได้พานมั้ง
แอบเทียนก็เหมือนกันนะคะ แอบเทียนก็500จานเองค่ะ500จานก็10 บาทเองนะคะ
เมื่อก่อนมันก็เกือบ
เมื่อก่อนก็แพงอยู่ค่ะ แต่ตอนนี้ มันเป็นโควิดนะคะ ราคามันก็เลยลดลงค่ะ
มันส่งออกไม่ได้
เดือนที่แล้วยังอันละ300จานเองนะคะ ตอนนี้ก็มีคนเอามีคนเก็บก็ราคาก็เพิ่มขึ้นอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ